อยู่ที่เต็มครับ
แล้วมีใครอยู่ที่สอง เอา มาแล้ว
เดี๋ยว
ฮัลโหลเข้ามาเจ็ดคันแล้ว
เจ็ดคันแล้ว
ฮะเจ็ดได้เหรอ
หรือว่า
เจ็ดคันแล้วเหรอพี่
ไม่ที่เป็นสกินบขสนี่ เหลือเหลืออีกอีกอีกสามคันสองคันครับ
อ้าว
เหลืออีกสาม
อ้าวอ้าวแล้วใครไปไหน
ตอนนี้เหลือสี่อะ
ใครออกอ่ะเหลือหกไม่ใช่เหรอ
ไม่ไม่ไม่ เหลือ หรือว่าต้องหกคัน
ไม่ไม่ไม่เกี่ยวนะพี่
ห้าแล้ว
ห้าแล้วอ้าวทำไมเหลือห้าคัน อ้าว ห้าเหมือนเดิม อ้าว
อ๋อนี่ค้างขนาดเลย
สามใหม่แล้ว
ครับว่า วันนี้ พอดี ว่าพอดีรอบแรก เขาเหมาแล้วนะผม ว่าเดี๋ยวถ้าว่าใครจะวิ่งก็เดี๋ยวก็วิ่งรอบสองนะพอดีตอนเมื่อวานผมไอ้ก็ติดธุระครับเลยหยุด วันนี้ทีมวันนี้จะ วิ่งเฉพาะ ได้ไม่ก็ ไม่เป็นไร ไม่ว่าไอ้ก็เหมือนกันก็ก็ก็ ไอ้คือรถสกรีนคือเน้นคือว่าเน้นสกรีนคือเน้นสกรีน ของบขสเราคือจะเอาจะเอารถเหมือนกันเอาสกรีนเดียวกันก็ได้ หรือ หรือว่า
แล้วเฟิร์สครับคันนี้มายังไงครับ
เออใช่มันกินไปไหนก็ไม่รู้
หรือ
เออมันรู้รหัสได้ไง ใช่ไหม
ไอ้ก็ นู่นเปล่า ว่าหน้าว่าจะดูจะ ดู ดูผมเลยดูที่ว่าผมเข้าเลย
แจ้งเจ็ดมาหน่อยครับแจ้งเด้งเด้งนะครับ
เหลืออีกสองคัน
ใช่เอาสกินกรุงเทพร้อยเอ็ด คันเดียว กรุงเทพร้อยเอ็ดใครอะ
อืม
บขสเนี่ย
เหลือคันเดียวแล้ว
โอ้ พี่ เราคนกรุงเทพแป๊บนึง ก็ไปเอารถบขสมา ไปเลยไปเลย บ๊ายบาย เฮ้ยไปดีเออ ไม่ต้องพูดลีลา ต้องออกเองด้วยออกออกอัตโนมัติ เออ
ไปนี่มันพูดพูดฟังไง ไงวะ
ออกอัตโนมัติ
ส่งแล้วนะครับส่งแล้วนะครับใจเย็น ไม่เห็นว่าเลย
มาแล้วมาแล้ว
ไปอ่ะเอา
อำเภอสมพงษ์
โอ้โห ตารถทำไมมันเป็นอย่างนี้เลยพี่
มึงว่าเป็นไง
แต่มันไม่ได้รถเราพี่
โอ้โหยแต่ เดี๋ยวนะ มันเป็น skin รถชั้นเดียวนะพี่
อ๋อ
เอาอีก
อ๋ออ๋อ แล้วเอาอีกแล้วอ๋อไหนอ่ะก๊อฟพี่ก๊อฟไงอ่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
อ่ะเรา
ขาดอีกคนขาดอีกคน
อืมอืม
เอาใครออกอ่ะ
อืมอืม มันอยู่แล้วไอ้คันนี้ยังไงอ่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ไอ้เฟิร์สเฟิร์สทับชัยอ่ะ
เอาหนึ่ง
เมื่อกี้มันก็ใส่บขสมา
เฮ้ยคุณรับชายเตะออกเลย
ถ้าจะใส่บขส เตะเลยป่ะไอ้คนเนี้ย เตะเลยไหมพี่
ไอ้ก๊อฟเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราบอกวิธี
อัตอัตโนมือนะ อัตโนมัติให้นะ เออแล้วมันมีปุ่มอัตโนมัติให้เลย
ไปเลยบินเลยบินเลย
เดี๋ยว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 ผมขออนุญาตปรับปรับแสงนิดนึง โอเค อืมให้ผมเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงครับเดี๋ยวว่าผม หลุดจากไอ ห้อง ห้องตัวแป๊บนึง อ๋อเดี๋ยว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 แป๊บนึงครับเดี๋ยว
ลูกนี้ร้านไหมพี่เป็ดด้วย
อ่ะ
ค้างค้างอันนี้อันนี้ยังงงเลยว่า กดแล้วมันมันมีอย่างของมันเนี่ย
อืม
พี่หมายครับ
ครับ
พี่ครับ
ว่า
ว่าวันวันนี้ไม่มีรอบสองใช่ไหม
ผม ผมออกไป
อะไรนะ
ฟังเตะเตะบอกไม่ฟังเตะ ว่ารอบนี้ไม่มีรอบสองใช่ไหมคนเนี้ย ได้ไหมครับ
ไม่ครับ
มันเป็นบอกว่าตรงไหนวะไอ้ซอ
แล้วไม่ทันได้ไหน
พี่ครับพี่ครับ ครับ
ครับ ได้ใครที่ไหนด้วย
ผม ขอไปสอบไฟก่อนได้ไหมครับ อะไรนะ
ผมขอออกไปถอดไฟก่อนได้ไหมครับแป๊บเดียว
ใช่
อ๋อเร็วเร็วเร็วรีบมา
เออ
เดี๋ยว
ฟังเลย
เดี๋ยวไฟ ไฟอะไรอ่ะหรือว่าไฟที่เปิด
ไม่รู้อ่ะ
เปิดโชว์เหรอ
ใครแต่งรถ ใครแต่งรถ
ไม่รู้เดี๋ยวฟังใจมันก่อน
ใครแต่งรถ
เดี๋ยวตอน
ไอ้
ตอนไอ้ก็วิ่งตอนวิ่งก็ปิดไฟไว้เลย
ก็ไม่ไม่ไม่ได้ก่อน
อ่าห้องพอดี รอบนี้พอดีรอบแรกนี่พอดี เขาเหมาไว้แล้วนะครับคือรอบแรกนี่พอดีเขาจัดคนมาแล้ว
ไอ้ไฟฟ้าแล้วอยู่ทำไมอ่ะ
เฮ้ย
สิบคนนะครับ
ใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะตอนนี้กำลังหลุดเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
รอบสองไม่มีนะรอบสองไม่มีนะ
อ่า ต้าต้า
รอบสอง
พอดี รอบแรกเขา พอดีรอบแรกกัดเหมาไว้แล้ว
เอ้า
เอ้าแล้วหกคนแล้ว
เอ้าไปไหนแล้ว
เอ้าเหลือเจ็ดคนละเอ้า
เอ้า
พี่
เอ้าอะไรกันแน่วะ
เดี๋ยวต้าวิ่งก็เดี๋ยวต้าเดี๋ยวให้ ให้ก็ต้าให้ ให้ต้าวิ่งรอบสองก็ได้
ใช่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 
โอ้ยเหตุเป็นไรวะเนี่ย
ถ้าจะวิ่งอ่ะวิ่งตอนนี้ก็ได้แต่ว่าต้องใส่บกสมาแค่นั้นอ่ะ
เอาเร็ว เร็วกัดเร็วกัดนัดไว้ครบยังหรือว่าขาด
ก็เนี่ยถ้ามันถ้ามันขาดก็เสียบได้อยู่
ก็
อันเดียว
เอาเอาเอายังไงยังไง
รถอะไรอะกล้าบอกสารคาม
รอบพี่ใหม่วันนี้มีรอบสองเหรอ
ต้า
สารคามบินครับผม
เออ
ไม่มีไม่มีไม่มี
บิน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 
ไม่ไม่
อ่า ว่า รอบนี้ถ้าว่าคนไหนจะวิ่งก็เชิญนะครับแต่ว่าขอสะสะกินบกสนะครับ
มาอีกแล้ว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 
รหัส รหัสห้องเอ้ยไม่ใช่ดิชื่อห้องแปดสามตัวรหัสแปดสามตัวเหมือนกัน
แต่ว่ามุดเข้ามานี่ดู stream เปล่าดูรหัสแต่ว่าเขาไม่มี skin
อ่าเรียบร้อย
อ้าวมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
บินเหมือนเดิมกล้าสละกล้าสสสารคามอะไรสักอย่าง
แล้วฝาก
สอสางคาม
ต้าเดี๋ยวถ้าว่าต้าวิ่งต้าก็เอาสะสากินบกสมา
อืม
แต่ห้ามเข้ามาในสายเรด้านี่แม่งอันตราย
งูคุณอันตรายงู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงครับ
พันไทย
อ่า เข้าไหมครับ จี จี ดี กลุ่ม
อาร์พีอี
ใหม่ใหม่
ครับ
ใหม่เอ่อมีรอบสองไหมวันเนี้ย
มีมีมีเนี่ยเดี๋ยววิ่งรอบละรอบแรกเสร็จก็รอบสอง
ที่
รอบแรกขอเป็นสามทุ่มสี่สิบด้วย
มันมี
เดี๋ยว
พี่พี่เดี๋ยวรอบสองมันมีสังกัดจอแล้วนี่
ก็ใช่
ไอ้สังกัดมัดตั้งอะไรอ่ะ
อืมสังกัดกระจอกไม่เล่นหรอก
เป็นเดือนแล้วนะครับ ว่าถ้าว่า บอกบอกกับเพื่อนกดก็ เพื่อนก็กดเลย
โอ้ยเพื่อนกดยังไงล่ะไป
เออเพราะว่าเพื่อนรออยู่
เออมึงมาบอกอะไรตอนที่กดแล้วพี่เออ ไปไม่ไป
ก็เดี๋ยว คนไหนที่ว่าจะเข้าแล้วก็ เข้าเข้าจะเข้าก็ก็ไม่ทันก็ให้เตรียมไว้นะครับก็คือ เผื่อเผื่อว่าเผื่อว่าเคยหลุดนะครับ แต่ว่าผมขอเป็นสกินบกสนะ
ไปดิเอาไม่ไปเกียร์ ก็ว่าอยู่ทำไมไม่ไป
นี่ ไอ้แท็ก เข้ามาไม่ทันก็ไม่ต้องเล่นจบ สังกัดเราเข้าโหด
ไอ้ที่มีแท็กเตอร์แน่เลยผมว่า
เอาไปเลยไปเลยไปเลยน็อตนำไปเลย
เอาพี่นำมาดิพี่ชื่อพี่อยู่ข้างแรกไอ้พี่
เอาน็อตนำดิน็อต
เอาพี่นำดิ
เน็ตหลุด หลุดล้อเนี่ย
เอาไม่ไปก็ไปแล้ว
เดี๋ยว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  มัน หลุดอะไรวะ
รอรอ
เห็นไหม
รอ
เดี๋ยวไปหาที่ดูก่อน
อ้าวหลุดไป
สวยพี่เป็ดหลุดสวยไปดิ
โอ้โหก็เจอเจอ
เออเดี๋ยวมาเดี๋ยวหลุดหลุดไว้ให้
ไปดิไปดิทำไปดิเออ เออ
เออเออตกนี้เลยเหรอ
นำไปนำไปตลอดทางนะพี่
โอ้
พี่ก็
กระตุกอะ
พี่นำไปตลอดทางเลยนะ
โคตรกระตุกอะบอกเลย
อ่าพี่
ไม่ต้องห่วงเรื่องกระตุกพี่
พี่ยัดนำนำไปเลยนะพี่
โคตรกระตุกอะ
อือ
โอ้ ดีว่า ผมไม่เสยอ่ะ
เอาเอา เอาออกจากบขสกันหมดแล้วพี่ยัด
ไปครับ
เออกระตุกมาก
ไปไปไปครับ
ออกจากบขสสองคันเลยนะ
หลุดเหรอ
ตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวว่ากัดกัด กัด ว่าเดี๋ยวจัดที่ไว้ผมจัดที่ไว้